สวัสดีครับ ผมนายวุฒิชัย พฤกธารา เป็นอาสาสมัครด้านพละศึกษาที่ศูนย์สร้างสุขทุกวัยบ่อนไก่ วันนี้จะมาทำการสาธิตเกี่ยวกับการเตะลูกฟุตซอลด้วยเท้าทั้งสองข้างครับ เริ่มท่าที่หนึ่งนะครับ จับลูกฟุตซอลด้วยใต้ฝ่าเท้าด้านขวา แล้วส่งลูกฟุตซอลด้วยข้างเท้าด้านในด้านขวาครับ แล้วสลับมาข้างซ้าย จับลูกฟุตซอลด้วยใต้ฝ่าเท้าด้านซ้าย แล้วส่งลูกฟุตซอลด้วยข้างเท้าด้านในด้านซ้ายครับ แล้วทำกลับไปกลับมาประมาณข้างละสิบรอบครับ เริ่มท่าที่สองจับด้วยใต้ฝ่าเท้าขวา พลิกไปด้านซ้าย แล้วส่งบอลด้วยเท้าซ้ายข้างในส่งลูก พลิกสลับมาจับด้วยใต้ฝ่าเท้าซ้ายด้านซ้ายพลิกมาด้านขวา แล้วส่งลูกด้วยเท้าขวาด้านใน จำนวนสลับไปสลับมาข้างละประมาณสิบครั้งครับ จบไปแล้วครับเกี่ยวกับการสาธิตการเตะลูกฟุตซอลด้วยเท้าทั้งสองข้าง แล้วพบกันใหม่ที่ศูนย์สร้างสุขทุกวัยบ่อนไก่ สวัสดีครับ